สัมมาทิฏฐิตอนที่ยี่สิบ เรื่องสรุปสติปัฏฐานสี่ ตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระ พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก การปฏิบัติกรรมฐานนั้น ผู้ปฏิบัติใช้หลักปฏิบัติในสติปัฏฐานสี่เป็นส่วนใหญ่ และพระสูตรที่ได้แสดงสติปัฏฐานซึ่งเป็นพระสูตรใหญ่ที่เรียกว่ามหาสติปัฏฐานสูตร ก็ได้ประมวลข้อกรรมฐานไว้เป็นอันมาก ซึ่งได้ถือเป็นหลักในการอบรมกรรมฐานในสำนักนี้ และสำหรับในพรรษาการที่แล้วมาจนถึงบัดนี้ ก็ได้ถือหลักสติปัฏฐานดังกล่าว แต่ว่าได้แสดงแทรกธรรมะจากพระสูตรต่างๆซึ่งได้อธิบายธรรมะจากพระสูตรต่างๆนั้น มิได้แสดงอธิบายสติปัฏฐานสี่โดยตรง โดยพิสดาร ก็เพราะว่าได้เคยอธิบายไว้แล้วโดยพิสดาร และได้เคยพิมพ์เป็นเล่มไว้แล้วด้วย ผู้ต้องการทราบอธิบายในสติปัฏฐานสี่โดยตรง ก็อาจที่จะหาอ่านได้ และแม้ว่าธรรมะที่แสดงอธิบายแทรกเข้ามานี้ จะเป็นธรรมะจากพระสูตรอื่นก็ตาม แต่ก็รวมเข้าได้ในมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสิ้น ดังเช่นที่ได้ยกเอาข้อสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบจากสัมมาทิฏฐิสูตร ที่ท่านพระสารีบุตรได้แสดง มาอธิบายติดต่อกันมากครั้ง จนจบกระแสความในสัมมาทิฏฐิสูตรนั้น ก็ได้รวมเข้าได้ในมหาสติปัฏฐานสูตรเช่นเดียวกัน เพราะในมหาสติปัฏฐานสูตรนั้น ก็ได้แสดงมรรคมีองค์แปดในหมวดอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปดนั้นก็มีสัมมาทิฏฐิเป็นข้อแรก เพราะฉะนั้นเมื่อจับแสดงสัมมาทิฏฐิ ก็เป็นอันว่าได้แสดงข้อธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานด้วย และในวันนี้จะได้แสดงสรุปสติปัฏฐานสี่ ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ในพระสูตรหนึ่ง แต่ก่อนที่จะแสดงก็ขอกล่าวให้ทราบก่อนว่า ข้อที่แสดงจากพระสูตรที่กล่าวนี้มิได้ยกข้อต่างๆตรงกับมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งหมด แต่เลือกหยิบยกมาทรงแสดง และทรงแสดงในทางปัญญา และก็พึงทราบว่า แม้ในทางสมาธิก็ย่อมรวมอยู่ในแนวเดียวกัน สติปัฏฐานสี่ที่จะนำแสดงในคราวนี้ จึงอาจจะยากไปสำหรับผู้ที่มาอยู่ใหม่ผู้ที่เข้ามาใหม่ แต่ว่าให้ถือว่าเป็นการแสดงสรุปในคราวสุดท้ายของพรรษาการที่แล้ว เมื่อเริ่มแสดงใหม่เข้าพรรษานี้ จึงได้แสดงตั้งต้นซึ่งเป็นข้อที่จะฟังได้ง่ายขึ้น สติปัฏฐานสี่ในมหาสติปัฏฐานสูตร สติปัฏฐานสี่ก็คือตั้งสติ คือความระลึกได้หรือความระลึกรู้ไว้ในกาย ในเวทนาในจิตและในธรรม ในมหาสติปัฏฐานสูตรได้รวบรวม ข้อที่พึงพิจารณาในกายไว้ ก็คือข้อว่าด้วยลมหายใจเข้าลมหายใจออก ข้อว่าด้วยอิริยาบถทั้งสี่ มียืนเดินนั่งนอน ข้อว่าด้วยสัมปชัญญะ ความรู้ตัวในความเยื้องกรายอิริยาบถทั้งสี่นี้และอิริยาบถประกอบทั้งหลาย ข้อว่าด้วยกายนี้จำแนกออกเป็นอาการทั้งหลาย มีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ข้อว่าด้วยธาตุสี่ คือดินน้ำไฟลม ข้อว่าด้วยป่าช้าเก้า คือพิจารณาซากศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า แยกออกเป็นเก้าข้อ ตั้งต้นแต่ศพที่ตายแล้ววันหนึ่ง สองวัน สามวันเป็นต้นไปจนถึงเป็นกระดูกผุปน ตั้งสติพิจารณาเวทนา ก็คือตั้งสติกำหนดเวทนาความรู้เป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข ทางที่เป็นสามิตรคือมีกิเลสเป็นเครื่องล่อให้เกิดขึ้น และทางที่เป็นนิรามิตรคือไม่มีกิเลสเป็นเครื่องล่อหรือเป็นเครื่องนำให้เกิดขึ้น ตั้งสติพิจารณาจิต ก็คือตั้งสติกำหนดดูจิตใจนี้ที่มีราคะ ความติดใจยินดีหรือปราศจากราคะความติดใจยินดี ที่มีโทสะหรือปราศจากโทสะ ที่มีโมหะความหลงหรือปราศจากโมหะความหลงเป็นต้น ตั้งสติพิจารณาธรรมก็คือตั้งจิตคอยกำหนดดูธรรมะทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นในจิต ตั้งต้นตั้งแต่กำหนดดูนิวรณ์ทั้งห้า คือกิเลสที่เป็นเครื่องกั้นจิต บังเกิดขึ้นกลุ่มรุมจิต มีกามฉันทะความพอใจรักใคร่อยู่ในกาม พยาบาทความมุ่งร้ายปองร้ายเป็นต้น กำหนดดูขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ กำหนดดูความเกิดของขันธ์ห้าและความดับของขันธ์ห้า ตั้งสติกำหนดดูอายตนะภายในทั้งหก ที่รับอายตนะภายนอกทั้งหก อายตนะภายในและภายนอกที่รับกัน ก็คือตากับรูปที่ประจวบกัน หูกับเสียงที่ประจวบกัน จมูกกับกลิ่นที่ประจวบกัน ลิ้นกับรสที่ประจวบกัน กายและสิ่งถูกต้องทางกายที่ประจวบกัน มโนคือใจกับธรรมะคือเรื่องราวที่มาประจวบกัน เกิดสังโยชน์คือความผูกใจ และก็ให้รู้จักความเกิดของสังโยชน์ ความดับของสังโยชน์ และสังโยชน์ที่ดับแล้วจะไม่เกิดขึ้น ตั้งสติกำหนดดูโพชฌงค์ทั้งเจ็ด มีสติโพชฌงค์ องค์แห่งความรู้คือสติ ธรรมวิจยะโพชฌงค์ องค์แห่งความรู้คือธรรมวิจัย ความเลือกเฟ้นธรรมเป็นต้น ตั้งสติกำหนดดูอริยสัจทั้งสี่ คือทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ก็รวมเป็นตั้งสติในกาย ในเวทนา ในจิต และในธรรม ที่ได้ตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรนั่นเอง สติปัฏฐานสี่ในบางพระสูตร ได้ตรัสสรุปไว้ในพระสูตรอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งได้ตรัสอธิบายวิธีปฏิบัติตั้งสติในกาย ในเวทนา ในจิต และในธรรม รวมความเข้ามาว่าให้ปฏิบัติตั้งสติ คือความระลึกได้ ความกำหนดได้ในกาย ก็คือในปฐวีกาย กายที่เป็นส่วนดิน อาโปกาย กายที่เป็นส่วนน้ำ เตโชกาย กายที่เป็นส่วนไฟ วายโยกาย กายที่เป็นส่วนลม เกสากาย กายที่เป็นส่วนผม โลมากาย กายที่เป็นส่วนขน ชาวิกาย กายที่เป็นส่วนผิว จัมมกาย กายที่เป็นส่วนหนัง มังสกาย กายที่เป็นส่วนเนื้อ นาหารูกาย กายที่เป็นส่วนเส้นเอ็น อัฐิกาย กายที่เป็นส่วนกระดูก อัฐิมิชกาย กายที่เป็นส่วนเยื่อในกระดูก ตั้งสติกำหนดเวทนา ก็คือในสุขเวทนา เวทนาความรู้ที่เป็นสุข ทุกขเวทนาความรู้ที่เป็นทุกข์ อทุกขมสุขเวทนา เวทนาที่ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ ก็ตั้งสติกำหนดเวทนาที่เกิดทางสัมผัสทางตา เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางหู เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางจมูก เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางลิ้น เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางกาย และเวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางมโนคือใจ ตั้งสติกำหนดจิตใจ ก็คือกำหนดดูจิตที่มีราคะ คือความติดใจยินดี หรือที่ปราศจากราคะคือความติดใจยินดี จิตที่มีโทสะหรือจิตที่ปราศจากโทสะ จิตที่มีโมหะหรือจิตที่ปราศจากโมหะ จิตที่ฟุ้งซ่านหรือจิตที่หดหู่ จิตที่ถึงความเป็นใหญ่ด้วยเมตตาภาวนาสมาธิเป็นต้น หรือจิตที่ไม่ถึงความเป็นใหญ่ จิตที่ยิ่งคือจิตที่ยิ่งด้วยสมาธิปัญญา วิมุตติความหลุดพ้น หรือจิตที่ไม่ยิ่ง จิตที่มีสมาธิหรือจิตที่ไม่มีสมาธิ จิตที่หลุดพ้นหรือจิตที่ไม่หลุดพ้น ตั้งสติกำหนดดูธรรม คือธรรมะที่เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล หรือที่เป็นกลางๆต่างๆ อันนอกไปเสียจากข้อที่กล่าวแล้วในกาย ในเวทนา ในจิตทั้งสามข้อข้างต้น ทางปฏิบัติสติปัฏฐานเป็นไฉน พระองค์ได้ทรงตรัสทางปฏิบัติเพื่ออะไร หรือโดยวิธีอย่างไรไว้ว่า ในการปฏิบัติตั้งสติดังกล่าวนั้น ก็ให้ปฏิบัติพิจารณากาย เวทนา จิตและธรรมทั้งหมด โดยเป็นอนิจจะคือความไม่เที่ยง เป็นสิ่งที่เกิดดับไม่ใช่โดยนิจจะคือเป็นของเที่ยง โดยความเป็นทุกข์ คือเป็นสิ่งที่ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ไม่ตั้งอยู่คงที่ มิใช่โดยเป็นสุข โดยเป็นอนัตตามิใช่ตัวตน มิใช่เป็นเรา มิใช่เป็นของเรา มิใช่โดยอัตตา คือโดยเป็นตัวตน เป็นตัวเรา เป็นของเรา มีความหน่าย มิใช่มีความเพลิดเพลิน มีความคลายความติดใจ มิใช่ติดใจ มีความดับ คือดับตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากของใจ มิใช่ก่อตัณหา มีความสละวาง มิใช่มีความยึดถือ การปฏิบัติตั้งสติก็โดยวิธีดังที่กล่าวมานี้ เพื่อให้เห็นว่ามันไม่เที่ยง ต้องเกิดต้องดับเป็นทุกข์ ต้องมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราของเรา และเบื่อหน่ายไม่เพลิดเพลิน เพื่อคลายความติดใจไม่ใช่ติดใจ เพื่อดับตัณหาดับทุกข์ไม่ใช่ก่อให้เกิดตัณหาก่อทุกข์ เพื่อปล่อยวางไม่ใช่เพื่อยึดถือ วิธีปฏิบัติสติปัฏฐานคือภาวนานั้น พระองค์ได้ตรัสสอนถึงวิธีปฏิบัติ ว่าการปฏิบัตินั้นเรียกว่าภาวนา ที่แปลว่าทำให้เกิดขึ้น ทำให้มีขึ้น และภาวนานั้นจะทำอย่างไร ก็ได้ตรัสสอนเอาไว้อีกว่า ภาวนาอันหมายถึงปฏิบัตินั้น ก็คือปฏิบัติทำสติความระลึกได้ หรือความกำหนดทำญาณความหยั่งรู้ที่เป็นตัวปัญญาให้บังเกิดขึ้น ให้มีขึ้นทันในธรรมะที่เกิดขึ้นในเวลานั้น โดยไม่ให้พลาดไม่ให้ล่วงเลยเผลอเลอในธรรมะที่บังเกิดขึ้นในเวลานั้น ยกตัวอย่างเช่นว่า เมื่อตั้งจิตกำหนดดูกาย เช่นลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็หมายถึงว่ากำหนดลมหายใจเข้ากำหนดลมหายใจออกที่บังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน ดังเช่นกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่บังเกิดอยู่ในบัดนี้ หายใจเข้าในบัดนี้ก็มีสติ มีญาณกำหนดรู้ หายใจออกในบัดนี้ก็มีสติ มีญาณกำหนดรู้ มิใช่ว่าเผลอเลอ หายใจเข้าหายใจออกอยู่ในบัดนี้ แต่ว่าจิตไม่ได้กำหนดหรือกำหนดไม่ทัน จึงไม่มีสติ ไม่มีญาณอยู่ในลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั้น เพราะว่าเผลอสติ หรือว่าจิตไม่ตั้งกำหนด ไม่ตั้งเพื่อที่จะรู้ หน้าที่ของภาวนาเป็นไฉน หน้าที่ของภาวนาก็คือการปฏิบัติประการแรก คือกำหนดให้มีสติ ให้มีปัญญาหรือญาณ กำหนดทันต่อธรรมะที่เกิดขึ้นในเวลานั้น นี่เป็นหน้าที่ของภาวนาประการหนึ่ง และให้สำรวมอินทรีย์ทั้งหลาย มาปฏิบัติกิจคือหน้าที่พร้อมกัน ได้แก่รวมตา หู จมูก ลิ้น กาย และมนะคือใจ ให้มาปฏิบัติหน้าที่กำหนดอยู่ในธรรมะที่เกิดขึ้นอยู่ในเวลานั้น สุดแล้วแต่ว่าจะยกเอาข้อไหน กายข้อไหน เวทนาข้อไหน จิตข้อไหน ธรรมะข้อไหนขึ้นมา ก็ให้ทั้งตา ทั้งหู ทั้งจมูก ทั้งลิ้น ทั้งกาย ทั้งมนะคือใจ มาปฏิบัติหน้าที่กำหนดรู้พร้อมๆกัน มิใช่ว่าทั้งหกนี้จะแยกย้ายกันไปทำงานทำหน้าที่ต่างๆกัน ตาไปดูเสียทางหนึ่ง หูก็ไปฟังเสียทางหนึ่ง จมูก ลิ้น กาย มนะคือใจก็ไปเสียอีกทางหนึ่ง ต้องรวมกัน กล่าวย่อก็คือว่าต้องรวมกายใจนี้ทั้งหมดเข้ามาเป็นอันเดียวกัน นี่เป็นหน้าที่ของภาวนาประการที่สอง และนำความเพียรพยายามปฏิบัติโดยเริ่มดำเนินและก้าวไปจนบรรลุถึงเป้าหมาย บรรลุถึงความสำเร็จ เป็นสติ เป็นญาณกำหนดรู้อยู่ในธรรมะที่เกิดขึ้นอยู่ในเวลานั้น คือในกาย ในเวทนา ในจิต และในธรรมที่กำหนดนั้น นี่เป็นหน้าที่ของภาวนาเป็นประการที่สาม และใช้ความเพียรปฏิบัติซ่องเสพอยู่ในข้อปฏิบัตินี้เนืองๆเสมอๆ ให้สม่ำเสมอไม่ทอดทิ้ง และความซ่องเสพนี้ก็หมายความว่าให้รับเอาข้อที่ปฏิบัตินี้เข้าไปให้ถึงใจ ให้ตั้งอยู่ในใจ เหมือนอย่างบริโภคอาหารซ่องเสพอาหารบริโภคอาหารก็ให้นำเข้าปากเคี้ยวกลืนเข้าไปให้ถึงท้อง เพื่อย่อยอาหารไปเลี้ยงร่างกาย ในการปฏิบัติก็เช่นเดียวกันต้องรับเอาข้อที่ปฏิบัติกรรมฐานที่ปฏิบัติให้เข้าไปถึงใจให้ได้ เหมือนอย่างการบริโภคอาหารเข้าไปย่อยเลี้ยงร่างกายให้ร่างกายอิ่มเอิบ ก็ซ่องเสพเอาข้อที่ปฏิบัตินี้เข้าไปให้ถึงใจให้ใจอิ่มเอิบเป็นปีติเป็นสุข เป็นผลที่ได้รับ ดังนี้แหละเป็นหน้าที่ของภาวนาเป็นประการที่สี่ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสั่งสอนเอาไว้ ก็เป็นอันว่าจบสรุปในสติปัฏฐานสี่ จบสัมมาทิฏฐิตอนที่ยี่สิบ เรื่องสรุปสติปัฏฐานสี่ ตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระ พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสียงอ่านโดยการะเกต แทนกิจการกุล